ตาดูให้ดีแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้เขาว่ากันว่าพญานาคมาให้โชคสมหวังดังใจหลายคนแล้วถ้าพร้อมไปดูกันเลยค่ะ
ความเชื่อความศรัทธาในเรื่องราวของพญานาคยังคงมีอยู่ในสังคมไทยวันนี้ตลอดข่าวจะพาไปส่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บอกกันปากต่อปากว่าพญานาคจะให้โชค เริ่มกันที่พญาอนันตนาคราชเก้าเศียร ไปกันที่วัดป่าภูจันหอมตำบลคำเลาะอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีที่นี่มีการทำพิธีบวงสรวงงานบุญอายุวัฒนมงคลพระอาจารย์คมสันเสนานิคมเจ้าวาดวัดป่าภูจันหอมเพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากพิธีเสร็จแล้วนางรำหลายคนก็เดินไปที่ลานพญาอนันตนาคราชเพื่อไปรำถวายต่อองค์พญาอนันตนาคราชจำนวนหนึ่งเพลงแถมยังมีการรำเดี่ยวถวายอีกด้วย ส่งบุญกันแล้วชาวบ้านหลายคนไม่รอช้ารอรับบุญลุ้นเสี่ยงโชคกันต่อด้วยการเดินไปหาจุดที่มีตัวเลขปริศนาซึ่งก็มีคนตาดีไปเจอตรงฐานพญานาคที่สร้างยังไม่เสร็จบอกเลยว่างานนี้ตาดีได้ตาร้ายอดโชคนะครับ คุ้มพญานาควัดศรีสะอาดจังหวัดร้อยเอ็ด ไปขอพรต่อกันที่คุ้มพญานาควัดศรีสะอาดจังหวัดร้อยเอ็ดคุ้มพญานาคแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสว่างอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดโดยสถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของเหล่าพญานาคที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ลวดลายและสีสันขององค์พญานาคดูยิ่งใหญ่อลังการน่าเกรงขามและเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งภายในจะมีบ่อน้ำที่เหล่าพญานาคเนี่ยเล่นน้ำที่ถูกสร้างด้วยช่างฝีมือมากความสามารถที่มีความสวยวิจิตรที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยจะมีรูปปั้นของสองพญานาคราชสุดยิ่งใหญ่อย่างองค์พญานาคพ่อปู่วิรูปักโขนาคราชและแม่ย่านพเกศนาคินีวิสุทธิเทวีองค์สีขาวทองประดับอยู่กลางสระ ที่สำคัญชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าพญานาคที่นี่ก้มหัวให้พรสมหวังดังใจซึ่งองค์พญานาคทั้งสองตามตำนานโบราณท่านมีฤทธิ์ดลบันดาลให้เกิดโชคลาภ ดังนั้นผู้ที่ศรัทธาจึงไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกับพวกท่านที่วัดแห่งนี้นั่นเองครับใครที่อยากจะไปเที่ยวชมความงดงามหรือสักการะพญานาคก็สามารถไปที่วัดศรีสะอาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือศาลปู่พญานาคราชเทพมงคลวัดวงพัฒนาจังหวัดตราดครับ ศาลปู่พญานาคราชเทพมงคลได้ตั้งมาหลายสิบปีแล้วนะครับคนที่มาขอโชคลาภหรือขอเรื่องต่างๆเนี่ยก็มักจะสมหวังตามคำบอกเล่าเลยแหละครับโดยสมัยก่อนเนี่ยก่อนสร้างโบสถ์ที่วัดมีคนกรุงเทพเขาฝันว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นถ้ำเก่าโดยมีหินด่านก้อนใหญ่ขวางอยู่ทุกวันนี้ก้อนหินก้อนใหญ่ก็ยังอยู่นะครับแต่เป็นนิมิตจึงมาบอกกรรมการวัดหรือเจ้าอาวาสวัดให้สร้างศาลขึ้นซึ่งคนที่ฝันเขาก็บอกว่าอยากจะมาสร้างบุญบารมีให้กับบริเวณท้องที่นี้ทางกรรมการวัดจึงสร้างศาลปู่พญานาคราชขึ้นมาและตั้งแต่สร้างมานั้นก็มีคนเดินทางมาขอพรขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายเลยครับซึ่งส่วนมากก็สมหวังดังคำขอกลับไปตามๆกัน
อุ้ยไงก็สาธุไปก่อนแล้วกันเนาะ
อุ้ย ไม่อยากจะพูดเมื่อคืนที่ฉันฝันถึงพญานาค
อ๋อเหรอ
ใช่เฮ้ยขนลุก
อุ้ยตายแล้วอุ้ยงวดนี้คุณก็เต็มเหนียวเหมือนกันนะ
<laughs> ต้องลองดูค่ะเอ้าเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปแต่เรื่องนี้